โอเคครับวันนี้ครับเราอยู่กับรถไฟฟ้ายอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ราคาไม่แรงมากก็คือ NETA V นะครับผมรุ่นนี้ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับมาดูการใช้งานว่าทำอะไรได้บ้างครับตามมาโอเคครับแบบแรกนะครับก็สวิตช์เดิมนะครับนี่กดเลย1ครั้ง ฝาท้ายก็จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีปุ่มปิดฝาท้ายนะครับตรงนี้นะครับสามารถกดปิดได้เลย1ครั้งครับ one touch แล้วก็สามารถกดเปิดผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับนี่ก็คือกดปุ่มนะครับฝาท้ายค้างไว้นะครับ รีโมทสามารถใช้ได้ทั้งเปิดและปิดนะครับผมใช้ได้เลยนะครับแล้วก็พิเศษคันนี้นะครับติดตั้ง kick sensor มาด้วยนะครับมาดูการใช้งาน kick sensor เตะเปิดเตะปิดได้นะครับผมแบบนี้แล้วเตะเปิดให้ดูอีกทีนึงครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ภายในรถนะครับผมมาดูกันกดค้างครับติดติดแล้วปล่อยแบบนี้เลย สำหรับพี่ๆนะครับหรือเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการนะครับติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น NETA V แบบนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ Official Fanpage AUTO LIFT TECH ด้านล่างนี้แล้วก็ LINE แอดนะครับ TikTok ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าหรืออย่างอื่นนะครับเครื่องเสียงฟิล์มกันรอยนะครับเรามีหมดนะครับผมถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ